สำหรับหลายคนแล้วอาจคิดว่าเป็นคนพิการไปเที่ยวได้ไหม
ท่องเที่ยวในแบบ walking tour เนี่ยมันได้ความรู้จากวิทยากร ทั้งในเรื่องของสถาปัตยกรรม ทั้งในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็ชอบบรรยากาศได้เพื่อน
เราจึงชวนคนพิการออกมาเที่ยว เพื่อสร้างความเข้าใจในโลกของความพิการ
จริง ๆ แล้ววีลแชร์เนี่ยไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไร เขาอยากจะไปด้วยตัวเขาเอง เพียงแต่เราเนี่ยทำให้เขาไปไม่ได้
และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคน
ในสังคมไทยความเข้าใจในเรื่องของความพิการมันยังน้อย เพราะคนพิการไม่ค่อยออกมาข้างนอกทำให้สังคมขาดการเรียนรู้ในเรื่องของความพิการหรือคนพิการ ในการที่ได้ออกมาเนี่ยก็หวังว่าเราจะ ได้เรียนรู้ระหว่างกันและกันนะ
รับชมได้แล้ววันนี้ ผ่านบริการออนไลน์ VIPA.me วิภา Vision and Passion.